โอเค เริ่มสูบได้
ขวดนมมันเป็นขวดนมเลย
เอาสูบแรงๆ เก่งค่ะเก่ง
เป็นขวดนมเลยนี่เป็นขวดนมเลย
หรออันนี้สีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้า
ค่ะ
ว้าย
<laughs>
เอาสูบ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 
น้ำทูสีเขียว
อยากสูบสีเขียว
เขียวไหมคะ
สีเขียวค่ะ
นี่เขียนอะไรทั้งหมดเลยคะ
สีชมพูมีหลายสีค่ะเอารีบสูบเร็วๆเร็วทุกคนอยากดูนี่ เอามีคนอยากดูนี่สูบ เอาใส่ดีๆ ใส่เองนะ โอเคไหม เอาสูบอันนี้
มันเป็นขวดนมหมาดิ
เออเก่งเก่งค่ะ
ลูกจับลูกโป่งยังไงลูกจับลูกโป่งไม่ใช่จับข้างๆคนในอันนี้
โอ
เดี๋ยวมัน้จะรั่ว
หรอ
ใช่
ต้องจับตรงนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะลูกจับลูกโป่ง
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะแตกตรงนี้
ค่ะค่ะค่ะ เก่งค่ะเก่ง
มันใหญ่มากไหม
หืม
ใหญ่มากไหม
วาย
<laughs> หนูตกใจหมดอาเยอะ
หนูตกใจอ้าวสีชมพูหน่อยค่ะ
ขอค่ะ
สีชมพูหน่อยค่ะ
มันเหมือนที่เราพูดกับกันเลยเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะเอานั่ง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 อ่ะแม่ถ่ายวีโอให้อ่ะซุป เก่งค่ะเก่งเก่ง ว้าเก่งจังเลยเนี่ย เอาใส่ก็เป็น ใส่เป็นไหม ใส่ดีๆเอาซุป
แม่ดูเนี่ย
จ้าจ้าค่ะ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 เริ่มสูบเลยค่ะ ว้าว อู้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 
มันรั่วอันนี้เนี่ย
หือ
มันรั่วอันนี้เนี่ย
เอามันรั่วได้ไงมันไม่ได้รั่ว
เห็นปะ
ว้าว
ฮะ
<laughs>
เนี่ยเอาสีฟ้าเหมือน
เอาสีฟ้า สีฟ้าสีเขียว
นะหนูต้องเลือก
เอา
สีไหนนี่นะสีฟ้าด้านเอง
สีไหน เอา สีไหนดีนะ
สีอันนี้
ค่ะค่ะ
มันออกไปได้ ดู
โอ้ยไม่เอาใส่ปืนนะคะ
ค่ะ
ต้องเอาใส่ที่สูบนะคะ
ที่อยู่ของเด็ก
ค่ะที่สูบของเด็กค่ะ
ที่อยู่ของเด็กที่อยู่ของเด็กเด็กได้ที่อยู่ของเด็กเด็ก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจับแม่เล่นไว้ได้มันอันตราย
ค่ะค่ะ
ดูไหมอย่าห้ามเปิดประตูเด็ดขาดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อย่ายุงเข้า
<laughs>
หาหลายด้วยนะ
เออ เก่ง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 เอ้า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 
อะไรอ่ะ
อะไร
เนี่ย หมักฝรั่ง